มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายกเคลียร์ชัดไทยไม่เคยขีดเส้น 10 ตุลาคม พร้อมขอบคุณทรัมป์ที่เสนอตัวช่วยคลี่คลาย เวลา 13:30 น.วันที่ 9 ตุลาคม 2568 นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมเตรียมการในโอกาสเดินทางเยือนสาธารณรัฐรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการนะคะ โดยมีนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมใช้เวลาประชุมกว่า 1 ชั่วโมงค่ะ การประชุมครั้งนี้เป็นการมอบนโยบายและหารือ เตรียมเดินทางไปเจรจาฝ่ายกัมพูชา รวมถึงการจัดทำหนังสือตอบกลับถึงนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ที่ได้ส่งจดหมายมาถึงตน โดยตอบกลับจะเป็นการขอบคุณในความปรารถนาดีของประธานาธิบดีสหรัฐที่ต้องการเห็นสันติภาพในภูมิภาค โดยประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งไทยยืนยันจุดยืนในการดำเนินการทุกอย่างบนพื้นฐานของสันติภาพและความสงบสุขในอนาคต นายอนุทินกล่าวว่าไทยยังคงยึดมั่นในข้อตกลง ร่วมกันกับกัมพูชาที่หารือกันไว้ก่อนหน้านี้ ทั้งการถอนอาวุธหนัก การเก็บกู้ทุ่นระเบิด การจัดการกับกลุ่มสแกมเมอร์ และการบริหารพื้นที่ในเขตแดนของไทยให้ถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลไทย ได้แสดงจุดยืนต่อผู้เสนอตัวเป็นคนกลาง ในการคลี่คลายปัญหา พร้อมขอบคุณทุกฝ่ายที่มีความปรารถนาดี สำหรับทูตจีนประจำกัมพูชาที่แสดงความห่วงใยและพร้อมให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหา นายกเองบอกว่าทูตจีนประจำประเทศไทยก็ยืนยันในแนวทางเดียวกัน เมื่อมีการถามถึงกรณีประธานาธิบดีสหรัฐเสนอตัวเป็นคนกลาง นายอนุทินกล่าวว่ารายละเอียดส่วนนี้ให้สอบถามกระทรวงการต่างประเทศโดยตรง และมีการกล่าวเพิ่มเติมว่าการดำเนินการในพื้นที่ที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกองทัพ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฝ่ายปกครองแล้วก็จังหวัดสระแก้ว เข้าดำเนินการตามอำนาจหน้าที่แต่ขอไม่เปิดเผยรายละเอียดเนื่องจากอาจไม่เป็นผลดีทั้งสองประเทศ โดยยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรอบกฎหมายและหลักมนุษยธรรม เมื่อมีการถามว่าการขีดเส้นตาย 10 ตุลาคม ให้ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่บ้านหนองจาน และบ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายกกล่าวว่าคำว่าเส้นตายไม่เคยออกจากปากของรัฐบาล แต่ระบุว่าหากกัมพูชาเพิ่มกำลังคนเข้ามาในพื้นที่ ฝ่ายความมั่นคงมีมาตรการรับมืออยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ